หนึ่งเดียวผู้นี้ที่จะขึ้นมาพบกับพี่น้องประชาคมธรรมศาสตร์
ครับ
ท่านเป็นความภาคภูมิใจของชาวธรรมศาสตร์
ของลูกแม่โดมของเรา
ครับ และไม่เท่านั้นครับ
ครับ
ท่านเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ และเป็นความภาคภูมิใจ ของพี่น้องประชาชนทั้งหมด ในประชาคมอาเซียน อดีตเลขาธิการ ประชาคมอาเซียนดร.สุรินทร์ พิศสุวรรณ
ขอเรียนเชิญครับ
ดังๆอีกครั้งกับการต้านกฎหมายล้างผิดคนโกงกินกับดร.สุรินทร์ พิศสุวรรณ
ฮัลโหล
พี่น้องชาวธรรมศาสตร์ลูกแม่โดมชาวเหลืองแดงที่เคารพรักทุกท่านครับ
ยาอมนี่ work ไหม work แรงจัด
เมื่อสักครู่นี้ ผมได้รับเชิญเข้าไปนั่งรอโอกาสนี้ ในห้องทำงานของท่านอธิการบดี ในห้องนั้นบนฝาผนังถ้าใครได้เคยเข้าไป จะเห็นว่ามีภาพประดับอยู่ทั้งสี่ทิศ แต่ที่ประทับใจที่สุดครับพี่น้องครับ คือภาพของท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ ภาพในครุยด็อกเตอร์อังดรัวจากฝรั่งเศส ผู้ประสาทการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองของเราแห่งนี้ครับ และสายตาของท่าน จะส่ายไปหาทุกคนที่เข้าไปพบ กับท่านอธิการบดี วันนี้ผมเห็นสายตานั้นยิ้มแย้มแจ่มใสภูมิใจในพวกเราทุกคนครับ เบื้องขวาของภาพของอาจารย์ปรีดีผู้ประสาทการ อาจารย์สมคิดยังเอา ภาพเขียนเป็นอักขระโดยผู้การจีน บอกว่า this is a happy moment ครับ ต้องแปลเป็นภาษาไทยว่า อาจารย์ปรีดีมองลูกหลานชาวเหลืองแดงทุกคน ว่าวันนี้ทำถูกแล้วลูกๆ และที่มีอักขระลายพู่กันบอกว่า this is a happy moment นี่คือช่วงเวลาที่พวกเรามีความสุขที่สุดครับ ความสุขนั้นก็คือการได้ยืนหยัดขึ้นมา ตอกย้ำเจตนารมณ์ของท่านผู้ประสาทการ ทุกยุคทุกสมัย ที่ธรรมศาสตร์เป็นที่ริเริ่มของการดิ้นรนต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยครับ สนามกีฬาแห่งนี้เห็นประวัติศาสตร์มาเยอะครับ อาจารย์ปรีดีต้องการที่จะให้ธรรมศาสตร์สร้างบุคลากรประชาธิปไตย ถึงได้ตั้งชื่อมหาวิทยาลัยแห่งนี้ว่าธรรมศาสตร์และการเมืองคือการเมืองที่บริสุทธิ์ที่ถูกต้อง แต่ระยะหลังๆนี้ การเมืองในเมืองไทยถูกบิดเบือนหลงทางไปมากครับ ครั้งแรกที่ผมผิดหวังที่สุดในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ คือการประชุมซัมมิตอาเซียนที่พัทยาครับ อาเซียนเกิดที่นี่ ท่านถนัดคอมันเป็นผู้บรรยายกฎหมายที่นี่ เจ้าของความคิดเรื่องอาเซียน แต่การประชุมสุดยอดอาเซียนล้มที่เมืองไทยครับ ในฐานะที่เป็นเลขาธิการที่ไปจากธรรมศาสตร์ลูกเหลืองแดงไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหน ท่านเชื่อไหมครับว่า มิตรประเทศเขาโทรศัพท์มาหาเลขาธิการบอกว่า ยกตำแหน่งประธานให้ประเทศต่อไปเสียเถอะประเทศไทยทำไม่ได้แล้ว ถ้าเป็นท่านท่านจะยอมไหม เป็นผมผมก็ไม่ยอมและผมก็ยืนหยัดว่าเราทำได้เราจะจัดให้ได้และเราจัดได้จริงครับ นั่นคือตราบาปอันแรกที่เข้าไปอยู่ในฐานะเลขาธิการอาเซียนแล้วก็เป็นตราบาปที่จำเป็นจะต้องล้างกันให้ได้และมาล้างกันในวันนี้ครับท่านพี่น้องครับ ครั้งที่สองที่รู้สึก
ป้ายเมื่อกี้นี้เนี่ย
น้อยใจที่สุดและพูดอะไรไม่ออกครับ
ไม่ไหวนะ สาสมัครนะนักศึกษาหรือว่า
หลังเลือกตั้งคราวที่แล้ว
ป้ายที่เขาเดินขบวนนะ ป้ายวาง
โกลาหลกันทั้งประเทศหาเสียงกันทั้งแผ่นดิน ทุ่มเงินกันล้นฟ้าล้นแผ่นดิน เลือกเข้าไปแล้วไปประชุมครั้งแรกเพื่อนอาเซียนถามผมว่าสุรินทร์ ได้มาแค่นี้เหรอ ทุกเวทีของอาเซียน ที่เขาคัดสรรที่เขาคัดเลือกเข้าไปเนี่ย บอกได้เลยว่าคนไหนมาจากประเทศไทยไม่ต้องมีไม้ป้ายอยู่ข้างหน้า คือคนที่เงียบที่สุดคือคนที่ไปจากประเทศไทย ทุกระดับ ตั้งแต่สูงสุดจนกระทั่งต่ำสุดเขาคัดสรรกันยังไง เขาเลือกกันยังไง ก็เลือกด้วยความบิดเบือนเลือกด้วยการเป็นพวกเป็นพ้องเลือกโดยไม่คิดถึงคุณภาพเลือกโดยไม่คิดถึงอุดมการณ์นี่คือประเทศไทย10 ปีที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คือวันล้างบาป ที่ชาวธรรมศาสตร์ต้องแสดงออกทำให้สำเร็จพี่น้องจะร่วมกับชาวธรรมศาสตร์ทุกคนหรือไม่ครับ หลายวันที่ผ่านมาเนี่ย เราเห็นการอ้างอิงคำพูดของนักปราชญ์ด้านประชาธิปไตยหลายคนในฐานะรัฐศาสตร์จากธรรมศาสตร์ผมภูมิใจมากว่าข้อความเหล่านั้นอยู่บนถนนในกรุงเทพมหานครเพื่อการต่อต้านระบอบเผด็จการ เขาเอาคำพูดของเจฟเฟอร์สันบอกว่าเมื่อความชั่วกลายเป็นกฎหมายการต่อต้านกลายเป็นหน้าที่ของทุกคนบนแผ่นดินนี้ แต่ยังมีอีกประเด็นหนึ่งครับพี่น้องครับ ที่ต้องการให้ท่านทั้งหลายเกิดความมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้คือความถูกต้อง ยังมีนักรัฐศาสตร์อีกคนหนึ่งปรัชญาชื่อจอห์นลอก ที่อาจารย์เสน่ห์สอนผมมาที่ตึกหลังนั้น จอห์นลอกบอกว่าเมื่อไรก็ตามที่ทรราชขึ้นครองแผ่นดิน ประชาชนไม่มีทางเลือกยกเว้นจะต้องยื่นอุทธรณ์ต่อสวรรค์ครับ
จะถึงคนเมื่อไหร่ทำไม
เขาใช้คำว่าไม่มีทางเลือกอื่นยกเว้นจะต้อง appeal to heaven แปลว่าสิทธิอำนาจ ในการที่จะสร้างสรรค์ประชาธิปไตยให้มีประสิทธิภาพเป็นหน้าที่ของประชาชนพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยทุกคน
โดยตอนแรกมันมีคิวของรปท1 2 นาทีแถลงการ โดย
การรวมตัวกันในวันนี้ก็คือการมาเพื่อที่จะรำลึกถึง
งั้นจบ
บรรพบุรุษของธรรมศาสตร์
จบที่สันติภาพ
อีกหลายร้อยหลายพันคน ตั้งแต่คณะเสรีไทย จนกระทั่งถึง14 ตุลาจนกระทั่งถึง6 ตุลาจนกระทั่งตลอดถนนราชดำเนินทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะธรรมศาสตร์เป็นผู้บุกเบิกเป็นหัวหอกในการดำเนินการครับ ทีนี้มากันในวันนี้เนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดอะไรมาก แต่มาด้วยหน้าที่ของการเป็นสมาชิกในประชาคมประชาธิปไตย มาเพื่อที่จะแสดงเจตจำนงให้ทุกคน ที่อยู่บนแผ่นดินนี้ ให้ตระหนักว่าคนไทยมีจุดจำกัดในเรื่องของความอดทนจริงไหมครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะต้องประกาศออกไปให้ได้ยินทั่วทั้งแผ่นดิน คือคำพูดที่จะต้องบอกว่าพอแล้วพูดด้วยกันนะครับพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เลิกคิด เลิกหวัง ไม่ต้องคิดไม่ต้องหวังว่าคนไทยจะสมยอมอีกต่อไป ถ้าเราส่งสัญญาณนี้ออกไปได้ทั่วแผ่นดิน สิ่งผิดพลาดทั้งหลายที่เป็นรอยบาปประทับประเทศไทย เพราะจัดการอาเซียนสมิตไม่ได้ เพราะคัดสรรคนเข้าไปอยู่ในที่ประชุมต่างๆแล้วไปเงียบเหมือนเป่าสาก ไม่มีความพร้อมไม่มีความรู้เป็นที่อับอายขายหน้าจนกระทั่งเขาถามผมว่าที่เลือกกันไปที่ดิ้นรนกันไปที่เสียเงินเสียทองกันไปได้มาแค่นี้เหรอครับท่านเลขา ถ้าเราแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันได้ในลักษณะนี้จุดเดียวพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เราต้องการศักดิ์ศรีของประเทศไทยคืนมา แค่นี้ละครับ แค่นี้ละครับ เราจะทำในสิ่งซึ่งท่านผู้ประสาทการ จะพอใจ เราจะทำในสิ่งซึ่งท่านผู้ประสาทการบอกว่าวันนี้ เป็นวันที่ฉันมีความสุขที่สุด
ของดี เม็ดเดียวนะเม็ดเดียวเพราะว่าแม่งแรง
นี่แหละครับสั้นๆก่อนที่จะร่วมกันเดิน ร้อยมือประสานแขน เพื่อที่จะ เดินผ่านประตูธรรมศาสตร์ เข้าสู่ถนนราชดำเนินสมรภูมิของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยตลอดมา ต้องขอขอบคุณท่าน ผู้จัดการให้พวกเรามาร่วมกันในครั้งนี้ ในฐานะที่เป็นเวทีประชาชนแห่งหนึ่ง ในฐานะที่เป็นเจ้าของประเทศคนหนึ่งกลุ่มหนึ่ง แสดงเจตนารมณ์ร่วมกัน ว่า พอแล้วทรราชขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบพระคุณท่านอาจารย์ดร.สุรินทร์ พิศสุวรรณ
ครับ
อดีตเลขาธิการอาเซียนที่บอกว่าวันนี้เราพอแล้ว
พอแล้ว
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 พอแล้ว